ดี
อ่า
บารมีดังไปทั่วถิ่น
ต้องให้เจ้าที่พากัน
ผู้คนทั้งหลายพร้อมใจร่วมไม่สิ้น ตราบชั่วชีวิตปรารถนากลับมาหาแม่ บุญนำพาวาสนาได้มากกอก คนเขาบอกว่ากกอกนั้นมีศักดิ์ศรี
กล้องตัวเลยชัดเจ๋ว กล้อง
ผู้คนทั้งหลายพร้อมใจร่วมสร้างความดี
สงสัย
ร่วมสามัคคีเป็นคนดีที่มีน้ำใจ บุญนำพาวาสนาได้มากกอก คนเขาบอกว่ากกอกนั้นดีนักหนา ดังดวงชีวิตสร้างสรรค์ร่วมกันฟันฝ่า ได้ปรารถนา กลับมาหาแม่โสระพี บุญนำพาวาสนาได้มากกอก คนเขาบอกว่ากกอกนั้นมีศักดิ์ศรี ผู้คนทั้งหลายน้อมใจร่วมสร้างความดี ร่วมสามัคคีเป็นคนดีที่มีน้ำใจ บุญนำพาวาสนาได้มากกอก คนเขาบอกว่ากกอกนั้นดีนักหนา ดังดวงชีวิตสร้างสรรค์ร่วมกันฟันฝ่า ได้ปรารถนา กลับมากราบแม่โสระพี ได้ปรารถนา กลับมากราบแม่โสระพี
จบลงไปด้วย
จบนะคะ
ก็มีอีกเพลงหนึงครับ
อันนี้ ชื่อเพลงอะไรคะ
กราบขอพรแม่โสระพีครับเพลงนี้ก็
กราบขอพรแม่โสระพีนะคะ
ร้องมาหลายรอบนะครับแต่นี้ก็คือเรามาด้วยใจศรัทธา
นะคะ
ครับผม
น้ำลมร้อนเนาะ
ขอบพระคุณนะคะ
อันนี้ก็เป็นเพลงของพ่อปู่ครับอันนี้เรียบเรียงหมดแล้วนะครับเรียบเรียงเครื่องดนตรีอะไรต่างๆนะครับดนตรีอีสาน เพราะว่าตรงนี้พอดีมันเปิดไม่ได้
สัญญาณ
ก็ร้องสดเลยนะครับ
ค่ะ
ไลน์เข้ามาเลยเรียกเลย ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับทุกท่านกำลัง แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วนะครับ
ถิ่นแดนนี้ มีดีเป็นลานศักดิ์สิทธิ์
ได้วันนี้นะครับวันก็
ไม่เคยคิดลานศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นได้
ได้
ด้วยปาฏิหาริย์บนลานแห่งนี้ดีใจ ร่วมสร้างกันไว้องค์พ่อปู่ปริจิตนาคา
แคทได้เลยนะคะยายแคทนะคะยายแคท Channel เนาะ
คนหลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่
เดี๋ยวจะลงคลิปย่านะคะ
บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้เอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา คนหลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่ บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้เอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา
คุณดำเนินธนากรชัยบอกว่า
โอ้ เอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา
ตาชาแนลฟังเพลงสุดยอด เช่นกันครับ
โอ้เอ๋ยกราบพ่อปู่ ปริจิตนาคา
คนร้องเองก็จะร้องไห้นะคะเนี่ย ฝากส่งหัวใจให้พี่แวบด้วยเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เพลงพ่อปู่ปาริจิตนาคานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อติด รับชมคลิปต่อๆไปของสาวดา Channel นะคะ
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ